สุภโชคสารชาติ เปิดใจถึงน้องชายศุภณัฏฐ์เหมือนตา ยิงประตูชัยพาทีมเข้าชิงอาเซียนคัพ 2024 หลังจากที่ทีมชาติไทยชนะฟิลิปปินส์ 3-1 ในช่วงต่อเวลาสกอร์รวม 2 นัดชนะ 4-3 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศศึกอาเซียนคัพ 2024 โดยเกมนี้ช้างศึกเกือบต้องไปลุ้นด้วยการยิงจุดโทษเพื่อเข้ารอบ แต่สุดท้ายมาได้ประตูชัยจากตัวสำรองทีเด็ดยังศุภณัฏฐ์เหมือนตา ที่ลงมาในช่วงต่อเวลาพิเศษ สุภโชค สารชาติ แนวรุกทีมชาติไทย เปิดใจถึงน้องชายอย่างศุภณัฏฐ์ว่าสำหรับแบงศุภณัฏฐ์เหมือนตา ไม่มีอะไรต้องพูด เขาสำคัญกับทีมขนาดไหน ขนาดป่วยลงมา ยังลงมายิงประตูชัย ผมไม่มีอะไรจะพูดนอกจากภูมิใจในตัวน้องในช่วงหลังจบ 90 นาที พี่นิวพีระดลชำรัศมี พูดในช่วงหลังจบเกม บอกว่าเรามีทางเลือกเดียวคือต้องเข้าชิง นักฟุตบอลทุกคนเสียสละเวลาเพื่อไม่ได้อยู่กับครอบครัว และเราจะปล่อยมันไปแค่นี้หรอก ต้องกระตุ้นพวกเราตลอด 30 นาทีของช่วงต่อเวลาพิเศษ อันดับแรกต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่ช่วยกันตลอด 120 นาที และเราคุยกันตั้งแต่เริ่มว่าเราจะเอาชนะ และมาได้ประตูที่ 3 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ และต้องยอมใจทุกคนทุกคนที่วิ่งกันสุดๆ ฟอร์มส่วนตัวอยากทำให้ดีกว่านี้ แต่พยายามเซฟไม่ให้ได้รับบาดเจ็บเพิ่มเติม หลังจากที่ไม่ได้เล่นมาเป็นเวลาที่ค่อนข้างนาน ขอบคุณแฟนบอลทุกท่านที่เข้ามาเชียร์เยอะมากๆ เรารับรู้ได้ถึงแฟนบอลที่ร้องเพลงตะโกน เรารับรู้ได้ เกมนัดชิงในบ้านก็อยากให้แฟนบอลเข้ามาเต็มสนามให้เยอะกว่าเดิม และมาฉลองแชมป์ด้วยกัน